ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Alvisoat My Tarot and Lucky Candle นะจ๊ะ วันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในเรื่องของความรักนะคะ ให้กับเดือน มิถุนายน 2564 ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ คนราศีธาตุดินกลางธาตุนะคะ โดยการอ่านมันเป็นการโดยรวม General Reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโอที่จะถูกปล่อยออกมาในทุกๆ week นะคะ โดยการอ่านวันนี้จะแบ่งไปทั้งหมด 3 station นะคะ คือคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่นะคะ รายละเอียดต่างๆ สามารถคลิกที่ description ได้ทางตรงทาง stamp โอทำไว้ใน description หมดแล้ว หรือคุณสามารถคลิกที่มุมตัว i ด้านซ้ายไอ้มุมซ้ายล่างสุดของขวามือวิดีโออ่ะของซ้ายสุดวิดีโอดีกว่า มันจะมีในส่วนของ time stamp ทำไว้ให้ แล้วก็สารบัญเนื้อหาของแต่ละวินาทีว่าคุณอยู่ในสถานะนี้คุณต้องดูในนาทีเท่าไหร่นะคะ เข้าไปคลิกกันได้อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่คนโสดดีกว่า คนโสดสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง10ไม้เท้า6ดาบ3ถ้วยนะคะ8เหรียญ The World Nine of Swords 7ถ้วยนะคะ Magician 2ดาบ3ดาบ โอ้บางท่านแอบรักคนใกล้ตัวหรือเปล่าจ๊ะ ไม่พลังงานขึ้นชัดเจนเหมือนว่าแอบรักคนใกล้ตัวพยายาม move on ออกมาจากจุดนั้น แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางท่านมีถึงขั้นขนาดที่ ไม่อยากจะแบบไม่อยากจะสานสัมพันธ์ต่อรูปแบบของเพื่อนบางท่านคือแบบว่าคือหลงรักเพื่อนหลงรักคนใกล้ตัวค่ะแล้วมันดูเหมือนว่าตัวเองทำอะไรไม่ถูกตอนนี้เริ่มที่จะแบบว่าต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างตัวคุณไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตนะมีเข้ามาในชีวิตเยอะแยะเลยแต่ว่าตัวคุณไม่เลือกใครคุณ offer แค่คนคนนี้คนเดียวคนที่คุณแอบชอบอยู่เนี่ยคุณ offer แค่คนเดียวคนอื่นคุณไม่เอาคนที่จะดีหน้าตาดีหรือว่ายังไงยังไงเข้ามาคุณก็ไม่เอาคุณเอาแค่คนคนนี้คนเดียวแต่ดูแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นดูเหมือนพยายามทำทุกๆอย่างเพื่อให้เขาสนใจคุณมากนะคะแล้วในทิศทางก็คืออาจจะมีการ fail กันอยู่บ่อยครั้งเหมือนว่าตัวเขาคุณอาจจะไปรับรู้ว่าเขาอาจจะมีคนคุยหรืออาจจะแบบว่ามีใครแบบว่าแอบแอบชอบอยู่บ้างนั่นแหละแต่ไพ่ The World เนี่ยชัดเจนว่าคุณอาจจะเดีลกับชาวราศี ราศีกันย์ราศีกุมราศีพฤษภราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎชาวราศีเมษก็เป็นไปได้เหมือนกันไพ่พลังงานขึ้นชัดเจนว่าคุณช่วงเวลานี้พลังงานมันค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากเลยเจ้มจนมากเลยเหมือนตัวคุณค่อนข้างที่จะแบบ อยาก take action คนคนนี้แบบใจจะขาดอยู่แล้วแต่แบบเขาไม่เล่นด้วยหรือแบบเขายังไม่พร้อมที่จะคบคุณหรือว่าอยากจะเปิดหรือจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์เป็นถึงขั้นนั้นหรือในรูปแบบของเปลี่ยนสถานะกันแบบโดยตรงอ่ะเขายังไม่พร้อมอ่ะขอดูหน่อยสิว่าเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีกันย์ Queen of Pentacles Two of Cups The Moon Queen of Swords Ace of Wands Justice ห้าไม้เท้า10ดาบ Judgment Nine of Cups สถานการณ์ดูแล้วเหมือนว่าช่วงเวลานี้อยากจะให้พักผ่อนในเรื่องของความรักไปก่อนถามว่าคนคนนี้พัฒนากันได้ไหมพัฒนากันได้แต่ว่าอยู่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งไปเร่งสถานะหรือทำให้เขากดดันนะคะห้าไม้เท้ากับไพ่10ดาบเนี่ยมาเตือนว่าคุณต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ร้อนเรื่องของการที่เข้าแบบว่าบุ่มบามนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะ Judgment มาบอกกับ Queen of Swords แล้วก็ไพ่ The Moon คุณคิดมากกังวลใจในเรื่องของเขาอยู่บ่อยครั้งแต่คุณไม่สมควรที่จะแบบว่าไปพูดคุยหรือว่าไปอารมณ์ที่แบบว่าไปถามว่าเขามีคนคุยหรือยังเขาอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าพึ่งสถานะนั้นยังไม่ถึงขั้นขนาดที่ว่าจะต้องไปจู้จี้ในจุดที่รับตรงนั้นได้นะคะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปก่อนนะไพ่ Two of Cups เนี่ยมันเป็นไพ่พลังงานของคนสองคนที่เขาเข้าใจกันแหละแต่ว่าเขาให้คุณเป็นรูปแบบของเพื่อนมันถึงขึ้น Justice ก็คือเป็นแค่เพื่อนหรือเป็นแค่พี่น้องไปก่อนเพราะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีใครในตอนนี้ Queen of Pentacles เขาอาจจะยังแบบว่ามีคนคุยที่เขายังไม่เคลียร์กันก็ได้เหมือนว่าเขาก็เหมือนไม่ต่างจากคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะก็ยังมีคนที่แอบชอบเหมือนกันแต่มันก็เหมือนแบบ ให้ใจอีกฝ่ายนึงก็เหมือนน้อยๆเหมือนไม่ต่างจากคุณนะคะก็ต้องดูกันต่อไปนะคะเพราะว่าไพ่พลังงาน1ไม้เท้ากับไพ่9เม็ด9ถ้วยเนี่ยมันยังดูเหมือนว่าเขายังไม่พร้อมที่จะแบบชัดเจนกับใครในตอนนี้ ดูแล้วในเดือนนี้คุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องอยู่กับตัวเองอาจจะแบบเข้าหากับเขารูปแบบของเพื่อนฝูงหรือรูปแบบของพี่น้องกันไปก่อนดีกว่าแล้วมันน่าจะแบบว่าโอเคกว่าการที่ว่าคุณไปรุกสถานะความรักความสัมพันธ์เลยเพราะว่าถ้าคุณไปรุกเลยอ่ะมันกลัวว่ามันจะแบบ พังไม่เป็นท่ามีเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขอดูไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle Card หน่อยสิว่า Oracle Card เขาอยากจะให้คำแนะนำอะไรคุณบ้าง ไพ่ Oracle Card อยากจะให้คำแนะนำอะไรคุณบ้างเจ้าคะ Pay attention to the respect เขาบอกว่าพยายามปล่อยใจเปิดใจให้ตัวเองบ้าง เอาตัวเองไปร้องเพลง เอาตัวเองแบบว่าไปฟังเพลงแบบผ่อนคลายชีวิตบ้าง romantic feeling heart มันจะมีพลังงานดีๆเข้ามาก็ลองเปิดใจให้กับคนที่เข้ามาบ้างนะคะ อย่าแบบว่ายึดติดกับคนคนเดียวนะคะ ลองแบบเปิดใจให้คนใหม่ๆเข้ามาด้วยบ้างนะคะ Calling your soulmate พยายามแรงอธิษฐานเป็นการแบบว่าสื่อสารเนื้อคู่ของคุณจะวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณอยู่บ่อยครั้ง แรงอธิษฐานคำขอร้องหรือคำอ้อนวอนจากคุณจากคนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ จะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาอยู่บ่อยครั้งนะคะ ไพ่พลังงานต่อไป ไพ่พลังงานของตัวราศีธาตุนะราศีนะคะที่มีอิทธิพลกับคุณลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ทั้งหลายที่มีอิทธิพลกับคุณอยู่ในราศีอะไรราศีมิถุนนะคะ ลิฟบ้าคนราศีตุล ธาตุลมขึ้นค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะที่มีประเด็นกับคุณนะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้หรือเปล่าลองไปเช็คกันได้นะคะ ไปกันต่อสำหรับคนมีคนคุยสถานการณ์คนมีคนคุยสถานะความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ สถานการณ์คนมีคนคุยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง สี่เหรียญสามเหรียญ เจ็ดดาบ Ace of Swords Ace of Pentacles Three of the Empress Knight of Wands King ถือเหรียญ หกไม้เท้า Ace of Swords สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะในเดือนนี้เดือนที่ผ่านในสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนใครบางคนไปพบเจอใครบางคนที่ค่อนข้างจะดูแบบว่าลุกเจ้าชู้เจ้าชู้คุณรู้สึกระแวงเขามากเดือนที่ผ่านมามีการระแวงกันเกิดขึ้นของคนคุยของคุณดูแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณมันดูกระท่อนกระแท่นเหลือเกินนะเขาเป็นเด็กถือไม้เท้าอะที่เขาบอกว่าค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งที่เขาทำคือเป็นเด็กถือดาบด้วยคือมีการซ่อนเล็บคมอะไรบางอย่างมีการซ่อนกรงเล็บอะไรบางอย่างไว้มันมีการทรยศหักหลังกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเปล่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ เหมือนตัวคุณเริ่มอยากจะคอมมิตเมนต์กับคนคนนี้แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ดลบันดาลให้คุณบอกว่าหยุดก่อนพักผ่อนก่อนอานนท์พอก่อนอานนท์อย่างเงี้ยคือค่อยๆดูไปก่อนเพราะว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่คุณค้างคาใจกับคนคนนี้อยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นไปได้เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบลุกเจ้าชู้เจ้าชู้แต่ว่าพื้นเพเขาอาจจะเป็นคนที่นิสัยดีก็ได้แต่ว่าเราเรื่องของไพ่พลังงาน7ไม้เท้าไอ้7ดาบเข้ามาเนี่ยก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ยังต้องระแวงอยู่ระวังอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีแรงหึงหวงมีแรงคิดมากมีการคิดระแวงกันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ สถานการณ์ของคุณดูแล้วมันเหมือนคุยกันไปเรื่อยๆมันดูแบบโอเคแหละในระดับหนึ่งแต่มันยังแบบ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนเข้ามาเหมือนกันนะคะ ขอดูไพ่สถานการณ์ ในเดือนนี้หน่อยสิสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง 5ถ้วยค่ะ Hierophant ค่ะ 4ดาบจ้ะ ไพ่เดทขึ้นจ้ะ 10ถ้วยขึ้นจ้ะ Strength จ้ะ 5ดาบจ้ะ 2ไม้เท้านะ The Tower โอเค Knave of Pentacle คนที่มีคนคุยอยู่สถานการณ์เดือนนี้อาจจะดูนิ่งเงียบ ของคู่ของคุณมันไม่ได้มีการ take action ต่อ มันจะต้องมีการอดทนต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาและการทะเลาะวิวาทกัน5ถ้วยมันเป็นเรื่องพลังงานของการที่ขี้น้อยใจหรือยังยึดติดกับอะไรเดิมๆอยู่อาจจะเป็นตัวเขาที่ยังไม่พร้อมที่จะสานสัมพันธ์หรือตัวคุณที่ยังรู้สึกว่ามันมีการระแวงของคู่คุณคุณรู้สึกไม่พอไม่แบบยังไม่โอเคที่จะแบบสานสัมพันธ์ในตอนนี้เหมือนคุณจะดีลอยู่กับคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าไปในทิศทางที่ความรักความสัมพันธ์เขามีเรื่องบุคคลที่3หรือว่าเขาดูเหมือนเป็นบุคคลเจ้าชู้ที่มีคนมาพัวพันอยู่บ่อยครั้งอ่ะ มันเลยทำให้คุณไม่ค่อยจะมั่นใจในตัวคนคนนี้อ่ะ คิงถือเหรียญกับไพ่พลังงาน10ถ้วยเนี่ยดูแล้วเหมือนคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูมีนู่นมีนี่ทำมีอะไรหลายอย่างทำนะคะ หรือบางคนอาจจะเดียวกับพ่อม่ายแม่ม่ายอยู่ก็ได้นะคะแล้วก็ยังแบบยังเคลียร์กันไม่จบ แต่ไพ่ The Death กับไพ่2ถ้วยเนี่ยไอ้2ไม้เท้าเนี่ยมันจะดูเหมือนว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับตัวคุณคุณจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะแบบว่า เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ The Tower ขึ้นมาเตือนในตำแหน่งที่9เหมือนว่าระวังในเรื่องของคำพูดระวังดีๆมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ครั้งใหญ่ของคุณ The Death ด้วยมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่ในทางในการเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณช็อกกินได้เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนิดนึงนะวันนี้อ่านไพ่แล้วรู้สึกว่าเพราะว่าทำไมไพ่ The Tower กับไพ่ The Death ขึ้นมาหลายราศีเหลือเกินช่วงเวลานี้เราก็เคลียร์ไพ่พลังงานให้แล้วนะทำไมมันขึ้นมาก็คงจะต้องเตือนนั่นแหละว่า ช่วงเวลานี้ต้องใจเย็นๆนะคะทำอะไรก็ต้องแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบมีสติเนาะ อ่ะในขอดูหน่อยซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไปแล้วขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อยซิว่า Oracle Card เขาอยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้าง Oracle Card เขาอยากให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้าง พลังงานเคลียร์พลังงานเก่าๆพลังงานการพูดคุยกันนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะมันจะเป็นเรื่องของการความรักความสัมพันธ์แรกแรกแรกพบหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามาอยู่บ่อยครั้งการที่ว่าพูดคุยการ new love ใหม่ๆก็มีเข้ามาเขาบอกว่าถ้ามันคนคนนี้มันไม่ใช่แล้วอะคุณอย่าเพิ่งไปเสียใจมันจะมีพลังงานคนใหม่ๆเข้ามาคุณจะตกหลุมรักใหม่กับคนใหม่เข้ามาอีกหลายครั้งคนคนนี้เขาอาจจะยังไม่ชัดเจนกับคุณในตอนนี้แต่ดูแล้วพลังงานขึ้นว่าตัวคุณอาจจะเป็นคนฝ่ายที่เดินออกมาก็ได้นะคะแล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณมากมายนะคะก็ต้องตัดสินใจเอาแล้วว่าจะเลือกอย่างทางไหนนะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรเอ่ย สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ description ด้านล่างนะคะโอได้ทำไว้ให้แล้วในของ description เป็น www สำหรับเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอาจจะอยู่ในราศี Virgo ราศีกันย์ พฤษภค่ะ คนราศีพฤษภเนาะ Taurus นะ แล้วก็คนราศี Scorpion ราศีพิจิกนะคะ ที่มีประเด็นกับคุณในช่วงเวลานี้ เช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างนะจ๊ะ อ่ะไปกันต่อโค้งสุดท้ายสำหรับคนมีคู่คนมีประเด็นสถานการณ์คนมีคู่คนมีประเด็นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นไงบ้างจ๊ะ ขอดูสถานการณ์ในอดีตของพวกคุณหน่อยสเต็งTwo of Cup ไอ้ Two of Wands Hierophant บางท่านมีการเรื่องของการทะเลาะกันหรือมีการแบบคำพูดคำจาที่แบบว่า ถกกระทบกระทั่งกันอยู่บ่อยครั้งนะคะจะทำให้แบบว่ามันดูนิ่งๆมันดูนอยๆเกิดขึ้น The Tower ขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย The Death ด้วยเนี่ยพลังงานไพ่เราเคลียร์ไปแล้วนะ ดูแล้วเหมือนว่าช่วงเวลาเนี้ยชาวราศีกันย์มักจะมีปัญหากับคู่ครองจริงๆแล้วแหละเพราะว่าทั้ง3สถานะขึ้นโดยรูปแบบของ The Tower แล้วไพ่ The Death ขึ้นมาพร้อมกันแบบเนี้ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาที่ผ่านมารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ไพ่ The Devil ไพ่ Six of Pentacle มันเป็นไพ่พลังงานของคนที่ช่วงเวลาเนี้ยเหมือนตัวคุณค่อนข้างจะนิ่งๆกับคู่ของคุณหรือว่าคู่ของคุณทำตัวเหินห่างคุณออกไปอะค่ะมันเลยดูแบบว่าไม่ค่อยได้ชัดเจนไม่ค่อยได้ commitment กันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้พูดคุยกันเหมือนตัวคุณอยู่คนเดียวถูกปล่อยทิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนสถานะความรักความสัมพันธ์เป็นรักทางไกลด้วยหรือเปล่าที่มันมีประเด็นแบบเนี้ยแล้วมันดูเหมือนคู่ของคุณไม่ได้สนใจคุณมากพอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะมันเลยดูแบบว่าค่อยๆแบบ นิ่งๆดูเหมือนมันไม่ได้มีอะไรที่แบบมันชัดเจนเลยว่าจะแบบว่าดีเลยอะที่ผ่านมามันเหมือนแบบ มันไม่คุยกันหรอมันดูแบบว่ามันดูเหนื่อยๆตึงๆกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรอ จากไพ่ของกองเนี่ยโอ้ดูแล้วรู้สึกว่ามันมี Devil มันมีไพ่ Tower มันมีไพ่ The Death แล้วมันมีตัวไพ่พลังงานของ คนนอนอยู่เฉยๆอะสี่ดาบอะนอนอยู่เนี่ยเฉยๆเหมือนนอนแบบว่าเคลียร์พลังงานตัวเองเหมือนเหนื่อยเหมือนอะไรที่แบบไม่อยากจะพูดคุยกับคู่ของไม่อยากจะคู่ครองแบบไม่อยากจะพูดคุยกับคู่ครองแล้วอะ ไพ่พลังงาน Hierophant ก็ขึ้นเหมือนพลังงานแบบว่าตัวเขาก็นิ่งๆไปดูคุณก็ดูรู้สึกว่า fail เหมือนมีการตัดสินใจจะเดินออกไปจากเขาแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าห้าไม้เท้าคือไอ้ห้าดาบคือมันเหมือนว่าสิ้นสุดแล้วไม่ทะเลาะด้วยแล้วอะคือไปดีกว่าอะไรเงี้ยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ขอดูหน่อยซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปในทิศทางไหน ในเดือนนี้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางไหน เจ็ดถ้วยการพูดคุยโอกาสใหม่ๆจะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งอะไรบางอย่างที่มันดูไม่ชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะเริ่มดีขึ้นส่วนบางอย่างความรักความสัมพันธ์ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีระวังในเรื่องของการใช้ในเรื่องของอารมณ์และอีโก้นิดหนึ่งเขาบอกว่าการให้หัวกันแบบอดทนในเรื่องของการที่ปล่อยวางได้ก็เป็นอะไรที่ดีนะ Wheel of Fortune เขาบอกว่าระวังเรื่องของคำพูดคำจามักจะไปแบบขัดหูขัดคู่ครองนิดนึงเพราะว่าพลังงานดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ของราศีกันเนี่ยตอนนี้มันขัดแย้งกันอยู่ไงมันขัดแย้งกันเรื่องของคู่ครองเพราะฉะนั้นอยู่ต้องใจเย็นๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีๆนะคะ4เหรียญมันเหมือนว่าช่วงเวลาเนี้ยตัวเราอาจจะต้องใจเย็นๆในเรื่องของคู่ครองหรือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตัวเองดีๆดูแล้วพลังงานชัดเจนว่า เดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณจะต้องใจเย็นๆเวลาพูดคุยกับคู่ครองคุณหรือว่าเจรจาแลกเปลี่ยนหรือมีการแบบว่าปรับความเข้าใจกันมันจะต้องมีการใจเย็นมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของคำพูดสอดเสียดคำพูดกัดแกงทิ่มแทงกันอยู่บ่อยครั้งเนี่ยของชาวราศีกันเองโดยบางทีคุณไม่ได้ตั้งใจพูดหรอกแต่คุณเป็นคนตรงๆไงมันเลยมักมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนิดนึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นไปได้คืออยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆดีกว่า ขอดูไพ่สถานการณ์ของตัว Romance Angel Oracle Card หน่อยสิว่า Oracle Card เขาอยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้าง คุณเหมาะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่น่ารักนะคะเหมาะจะเจอพลังงานดีๆ เร็วๆนี้วิลลี่ซูนะคะเขาจะมีการกลับมาเคลียร์ของใครบางคนหรือว่าพลังงานเก่าๆมันจะมีการกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งนะคะมันอยู่ที่คนสองคนจะให้อภัยกันในสิ่งที่คุณสองคนกระทำกันหรือเปล่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะบางอย่างให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยปล่อยวางได้ก็ปล่อยเนาะเพื่อจะให้ความรักความสัมพันธ์มันไปในทางที่ดีขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ขอดูไพ่พลังงาน Romance Angel Oracle Card ไปแล้วขอดูไพ่พลังงานลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อยว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาเนี่ยเขาอยู่ในราศีอะไรหรอ ลิบบ้าค่ะคนราศีตุลที่มีประเด็นคุณชาวราศีเมษนะคะอเลียส ชาวราศีมิถุนค่ะที่มีประเด็นกับคุณลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีต่อไปนี้นะราศีตุลราศีเมษราศี เมถุนนะคะโดยทั้งหมดนี้สามารถเช็คได้ที่ description นะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์จะไม่ตรงกันนะเพราะฉะนั้นต้องไปเช็คกันดูดีๆนะคะ แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมการพยากรณ์ในวันนี้นะคะผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะขอให้คนสองชาวราศีกันหรือคนราศีกันทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมีความสุขนะคะในเดือนใหม่ครั้งนี้นะคะพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีจ้า